สวัสดีครับผมปอนจาก Pound Review นะครับวันนี้จะมา review นี่ครับเป็นตะเกียง Coleman สองแปดหก เอ นะครับเป็นรุ่นเก่า เดี๋ยวเราจะมาแต่งให้เป็น รุ่นใหม่ กันนะครับ ให้เป็นใกล้เคียงกับรุ่นใหม่มากที่สุดนะครับ อันนี้เป็นสีเขียวนะครับเป็นรุ่นเก่า เห็นไหมครับรุ่นเก่านะครับเดี๋ยวเราจะมาแต่งกันครับแต่งก็คือแต่งตรงลูกบิดนี่นะครับ ใส่ตัว ใหม่เข้าไปนะครับให้มันคล้ายๆกับตัวใหม่แล้วก็เดี๋ยวมาแต่งเพิ่มอีกนิดนึงก็คือเปลี่ยน โป๊ะนะครับเป็นทรงป่องนะครับติดตามชมเลยครับ นี่ครับผม ลูกบิดนะครับตัวนี้ ได้มาจากใน ออนไลน์นะครับทาง Shopee นะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผม จะลงลิงก์ให้ ตรงในข้อความนะครับเดี๋ยวลงให้ดูนะครับ ไปซื้อมาครับราคาตัวนี้ก็คือสามร้อยห้าสิบนะครับพร้อมเพจ แผ่นเพจเป็นอลูมิเนียมตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นพลาสติก นี่ครับเขียนว่า Made in ยู เอส เอ ครับเป็นแบบ ของตะเกียง สองร้อย เอ รุ่นเก่านะครับตัวนี้ ครับไอตัวนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับสีแดง จะมีสองสีนะครับที่เขาขายกันสีแดงกับสีดำนะครับแต่ผมเลือกสีแดงมา ตัวนี้เป็นทองเหลืองนะครับข้างในเป็นเฟือง เป็นฟันข้างในนะครับเอาไว้จับ วาล์วตะเกียงนะครับตัวนี้เอาไว้หมุน เดี๋ยวจะลองใส่กับตัวนี้นะครับว่าใส่กันได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูเลยนะครับ อันแรกนะครับก็คือ เอาไขควงนะครับด้ามเล็กๆแบบนี้นะครับ เหมือนไขควงไขแว่นตาครับ แต่ว่า ไอ้ตัวเนี้ยควรจะใหญ่หน่อย นะครับอันนี้มันจับไม่ถนัดแต่ว่าอันนี้ผมลองไขดูแล้ว ลองไขไขเลยนะครับ นี่ครับก็ไขอย่างนี้นะครับเอาน็อตตัวนี้ออก หมุนยากนิดนึงนะครับ ระวังหัวน็อตเสียนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับออกแล้วครับ ของเก่า อันนี้น็อตนะครับอันนี้ของเก่านะครับเป็นลูกบิดแบบ สมัยใหม่ เสร็จแล้วก็จะเอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ นี่ฮะมันตัวนี้มันเป็นเฟืองนะครับ เล็กๆนะครับตอนนี้ข้างหลังก็เป็นเฟืองมันใส่กันได้พอดีครับ ใส่เลยครับ ใส่ด้านไหนก็ได้ครับไม่ นี่ครับเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็เอาแผ่น อันเนี้ย แปะลงไปครับ ให้มันอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับให้มันอยู่ตรงกลางชี้ไปข้างบนเหมือน สองร้อย เอ รุ่นเก่าๆอะไรประมาณนี้ แล้วก็เอาน็อต ที่ของมันนะครับตัวนี้ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็ไข ไขให้แน่นพอประมาณนะครับไม่ต้องแน่นมาก นี่ครับเรียบร้อยใส่กันได้ด้วยครับ หมุนใช้งานได้ปกติครับ เป็นไงครับเหมือนครับเหมือนตัวรุ่น ใหม่ที่ออก สองพันยี่สิบสองนะครับตัวแต่เป็นตัวสีเขียวนะครับอันนี้ โอเคเสร็จแล้วก็มาเปลี่ยน ที่สำคัญตรงโป๊ะนี่แหละครับ นี่ครับโป๊ะผมได้มาพร้อมแพ็กเกจแบบนี้เลยนะครับเขาแถมมาให้เป็น เป็นขวดโหลนะครับใส่มาป้องกัน โป๊ะแตกนะครับ แต่ก็มีบับเบิ้ลห่อมาด้วย ใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้นะครับ ตัวนี้ นี่ครับโป๊ะเป็นโป๊ะกลม ตรงนี้ก็จะเป็นงานใหม่นะครับจะสกรีนคำว่า Pyrex นะครับ Made in ยู เอส เอ นะครับ Coleman ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับสำหรับ Coleman สวยครับสวยงามครับแต่ตอนนี้ค่อนข้างบางนะครับตัวนี้ บางมากครับ เป็นงานใหม่ เดี๋ยวจะลองมาใส่ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ใครสนใจเดี๋ยวผมก็ทิ้งลิงก์มาให้เหมือนกันนะครับตัวนี้สุ่มซื้อมาในราคา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเป็นงานใหม่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับใช้กับตะเกียง Coleman สองพันหก เอ ได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดูเลยนะครับ เนี่ยถอด โป๊ะออกก่อนเอ้ยถอดหมวกออกก่อนนะครับ แล้วก็เอาโป๊ะ ของเดิมออกนะครับโป๊ะของเดิมมันจะหนากว่านะครับ ทำมาหนากว่าของตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะบางมากเลยครับต้องระวัง เอาโป๊ะเก็บไว้ก่อนนะครับของเดิม นี่ครับแล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไปเลยครับ เรียบร้อยครับ สวยครับสวยงามมากครับ แล้วก็ใส่ หมวกลงไป แค่นี้เองครับ นี่เห็นไหมครับโอ้โหสวยงามจริงๆ เรียบร้อย เป็นไงครับสวยไหมครับ ก็จะเหมือนตะเกียง ของ สองแปดหก เอ รุ่นใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูครับ สองแปดหก เอ รุ่นใหม่ แต่ของผมเหมือนกันครับ ของผมเป็นสีแดง นี่ครับ ตัวสีแดงรุ่นใหม่ครับ นี่ถอดออกมาครับ นี่เป็นไงครับ คล้ายๆกันเลยใช่ไหมครับ ได้เปลี่ยนวาล์วตัวนี้ใหม่ เหลือตรงสติกเกอร์ครับ แล้วก็วาล์วตรงที่สูบน้ำมันตัวนี้จะไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง นอกนั้นคล้ายๆกันครับ ครับ สวยงามทั้งคู่ ใครมีตัวเก่าแล้วก็สามารถแต่งได้นะครับ รายละเอียดเดี๋ยวผมที่ผมแต่งเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ เอาไว้ตรงข้อความข้างล่างนะครับ นี่ตรงนี้ฮะสวยครับ อันนี้โป๊ะทรงป่องนะครับ ซื้อมาพันห้าสกินคำว่าไพเล็กนะครับ Made in ยู เอส เอ สำหรับ Coleman นะครับตัวนี้ นะอันนี้ตัว สองพันยี่สิบสอง นะครับ ส่วนตัวนี้ตัวเก่า ปีที่แล้วนะครับ นะฮะเหมือนกันนะฮะ สวยงามครับ เยี่ยมเยี่ยม โอเค เดี๋ยวไปลองจุดกันนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมาติดตามชมนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ ตัวแต่งขึ้นมาใหม่นะครับ นะครับ จะเหมือนของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เหมือนไหมครับ อันเดียวกันเลยครับ คล้ายๆกัน ก่อนอื่นต้องผูกไส้ก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ผูกไส้เลยครับ ผูกไส้ก่อนครับ เอาโป๊ะออกก่อนครับ โป๊ะค่อนข้างบอบบาง ต้องคอยระวังนะครับ ก็เอาไส้ของ Coleman เลยครับ ของมันเอง หนึ่งห่อจะมีสองไส้นะครับ นี่ครับ Coleman เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ เหมือนเดิม ยืดหยุ่นหน่อยครับ ก็ผูกเลยครับ อีกเช่นเคยครับ ผูกตรงนี้เหมือนเดิม ระหว่างกลาง ก็ขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวาเหมือนกันครับ เหมือนเดิม ไม่ต้องดึงตึงมากนะครับ เดี๋ยวเชือกขาดก่อน เอาสักสองรอบครับ ขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวา ครับเรียบร้อย จัดแต่งทรงหน่อยนะครับ แล้วก็เล็มเชือก ตรงนี้นะครับ ให้สั้นหน่อย เรียบร้อย เห็นไหมครับเรียบร้อยครับแล้วก็ จัดทรงหน่อยครับ อ่านี่แหละครับ แล้วเดี๋ยวมาเผาไส้กันครับ ครับเผาไส้ก็ใช้เป็นไฟเปลวดีกว่านะครับ เผาเลยครับ ควันตัวนี้ก็อย่าไปสูดดมนะครับ อันตรายครับตัวนี้ เผาให้มันเป็นขาวๆก็ใช้ได้ครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนแรกก็จะดำก่อนแล้วเดี๋ยวจะออกขาวเอง ของมันเอง โอเคให้มันขาวก็พอใช้ได้ครับ ก็ ครอบโป๊ะไปเลยครับเดี๋ยวลมพัดมาโดนไส้ ตัวนี้ค่อนข้างบอบบางนะครับสกิน ไพเล็ก Made in ยู เอส เอ for Coleman เรียบร้อยครับ โอเค เสร็จแล้วก็ มาเติมน้ำมันกันก่อนครับ ขวดน้ำมันของ Coleman นะครับตัวนี้ ก็เติมมาเลยครับ ประมาณ ตรงนี้ครับถ้าเทียบกันแล้วก็ประมาณตรงนี้ ก่อนถึง ตัวปากทางน้ำมันนะครับ แล้วก็ปิดฝาถังนะครับ เกียงตัวนี้เป็นตะเกียง สองพันหก เอ ผลิต ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่ใต้ถังจะเขียนไว้ ตรงนี้เรามาแต่งใหม่ครับ ให้มันเหมือนปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือเปลี่ยน วาล์ว ปิดตัวนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนโป๊ะ แต่โป๊ะไม่เหมือน สองพันยี่สิบสอง ครับ ตัวนี้โป๊ะเปลี่ยนต่างหาก เอามาพูดง่ายๆมาแต่งตะเกียงเล่นๆเท่านั้นเองนะครับ ให้มันดูสวยงามกว่า ดู classic กว่าเดิม โอเค เสร็จแล้วก็สูบลมต่อครับ หมุน แล้วก็อุดตรงนี้นะครับ สูบเลยครับ ประมาณ เจ็ดสิบ ครั้งนะ หรือว่าจนกว่าจะตึงมือก็ได้ครับ แล้วก็จุดเลยครับ ต้องปิดวาล์วตัวนี้ก่อนนะครับ ก่อนจุด แล้วเราค่อยมา จุด เรียบร้อย จุดแล้วครับ นี่ครับ สวยงาม สวยงามไหมครับ อืม อันนี้เปิดสุดนะครับ อันนี้เลยมาพอประมาณ โอเค สวยงามครับ เดี๋ยวกล่องนี้ออกก่อนดีกว่า เยี่ยมครับ เยี่ยม Coleman สองแปดหก เอ นำมาแต่งใหม่นะครับ ให้ดูคล้ายปี สองพันยี่สิบสอง ถ้าใครสนใจจะเปลี่ยนลูกบิดแล้วก็โป๊เป็นทรงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ เอาไว้ให้นะครับ ครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ